เนี่ย
เออ
จะไม่ได้ยังไม่ได้อาบให้มัน
ไปหวงตัวเนาะ
ไอ้ห่วงครับดูหางลากดินเลยเห็นไหม
ใช่ครับอืมทองเลย สวยมากเลย
เนี่ยดูเนี่ยมันกัดมันเนี่ยตอนนั้นตีเนี่ยเหลือบ
อืม อ๋อเหลือบ
จ้ะ
วิธีจัดการเหลือบยังไงครับ
ก็บุก
ที่เนี่ย
มันก็เอาเข้าไปในคอกแต่บางทีเขาก็ไม่ได้ทำอะไรมันนะก็
อืม
ก็ตีมันนะมันตายไก่ก็กินเต็มหมด
อ๋อครับ
ฟัง
อืมเจ้าทองเอ้ย
แต่มันอยู่กับเจ้าของนะมันกินหญ้าในสุ่มได้มาอยู่กับเรามันบี้หมด
<laughs>
มันเห็นเราตามใจมันมั้ง
อ่า ดูดิหาง หางลากดินเลยครับคุณทน
หางลากดินเลยเขาชอบก็จัดเลยนะ
หางลากดินเลยเพื่อนๆเอ้ย สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลเขาชนกันอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์นะครับเราไปดูคอกวัวของคุณป้าอำนวยนะครับว่า มีวิธีเลี้ยงยังไงนะครับครับไปดูกันเลยครับคนนี้เขาเรียกอะไรนะครับคุณป้า
อันเนี้ยเหรอ
ไม่ที่เนี่ยเขาเรียกที่ไหน
อ๋อเขาชนกัน
เขาชนกัน
จ้ะ ไอหมู่เจ็ดเขาชนกันเนี่ย แถวเนี้ย
คุณป้าชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อชื่ออำนวย
ในคอกมีปล่อยด้วยไหม
ก็ต้องถามกัน
อ๋อผมไปดูทางนู้นได้ไหม
นู่นนะเนี่ยหมานี่แล้วมากินน้ำเลย
เลี้ยงเลี้ยงแบบปล่อยแปลงหญ้าใช่ไหมครับ
จ้ะ อันนี้เลี้ยงหญ้าแต่ของตาแก่เขาเลี้ยงเลี้ยงอาหารเลี้ยงละออง
ผม
มีมีสองคอกเป็นของ
อืม
จ้ะ
เถ้าแก่ด้วย
ตาแก่เขาเอาที่เขาอ่ะมีที่ตรงนี้ฉันเช่า
อ๋อ
ไอ้ตรงนี้ฉันเช่า
ไม่ใช่ของเราคนเดียว
ไม่ใช่
อันนี้ป้าเขา
นี่ของของตาแก่เขาเนี่ย
มีเงินเดือน
มีเรือน
แล้วก็เลี้ยงเองด้วย
เลี้ยงโอ้เลี้ยงหลายปีแล้วเป็นสิบปีแล้วเนี่ย
อ๋อ
สิบปีแล้ว
จ้ะสิบกว่าลูกตอนก็ลูกอนุบาลสามนี่ยี่สิบสองแล้วอ่ะ
อืม
ลูกอายุยี่สิบสองแล้ว ยังไม่มีแฟนยังไม่แต่งงานเลย
ของคุณป้ามีกี่ตัว
ฮะ
ของป้ามีกี่ตัว
เนี่ยหมดเนี่ย
ตอนนี้กี่ตัว
ไม่คุณป้าเขาปล่อย
สิบกว่า
ครับตอนนี้
ไปด้วยปล่อยไปด้วย
สิบ สิบ
อ๋อ
เออถ้าปล่อยถ้าถ้าไม่ปล่อยนะยี่สิบกว่า
อืม
ขายแม่ไปหกเจ็ดแม่ มันเหนื่อยแล้วว่ะ เราอายุมากแล้วเนาะ
มีไฟไหมครับเนี่ย
มี ไม่มีว่าออกอะสิเนี่ยตอนนี้ก็เขาตอนเล็กๆก็ให้สามสามหมื่นห้าเนี่ย
อืม ครับ
ตอนนี้เสียดายเราไม่ได้ทำเขานะ แม่มันนุ่น
อืม
แม่มันซื้อมาหกหมื่นกว่านะ
ตัวตัวไหนจ๊ะ
น่ะหน้าตัวทั้งไอแดงข้างไอแดง
อ๋อ
แม่มันน่ะเหมือนมันแหละแต่เท่าเท่าทำเขานะเหมือนแม่มันเลย อ่าเออเออเออ มาเร็ว
มันจะมาไหมเนี่ย
มา มาเออเออ เนี่ยตะกอเนี่ยสีแดงเห็นไหมนะไอ้ตะกอโน้นว่าจะปล่อยห้าหมื่นนะ
อืม อ๋อ
แต่มันไม่ได้ทำเขามันซะไอ้นี่ก็ทำแต่มันมันมันไม่อยู่เราซื้อเข้ามาไง
ขึ้นมา
จะซื้อเข้ามาตอนนั้นไม่ซื้อแพงหรอก รวงแค่สองหมื่นกว่าบาท
อืม เนื้อที่ที่เลี้ยงกี่ไร่ครับเนี่ย
สิบสิบสิบเอ็ดไร่อันเนี้ยนี่นี่สี่ไร่สองงาน
อืมก็คือปล่อยแปลงอย่างนี้เลย
จะปล่อยปล่อยไปนี้มั่งก็โลนมั่ง
เช้ามา เย็นมาก็เข้าคอกเหรอครับ
จ้ะ
อืม
เกี่ยวหญ้ามาก็ยี่สิบกว่าฟ่อนก็ให้มันกินมั่งแล้วก็ให้มันกินคืนมั่ง
แล้วเวลาขายคุณป้าไปขายหรือว่ามีพ่อค้ามารับ
มีคนมาซื้อมีคนมาดูแต่เราบอกอะแต่ตอนนี้งัวมันชักลงอะ
มีคนมาซื้อ อืมแต่ถ้ามีคนมาซื้อก็ปล่อยราคาตรงกันก็ปล่อยเนาะ
ซื้อถูกมั้ง จ้ะ จ้ะ นู่นน่ะนู่นน่ะเห็นไหมล่ะเห็นนี่อีแดงน้อยไปนู่นน่ะสองตัวน่ะ
อ่า
ไม่มีเขานะอีตัวนั้นทำเขาลูกสาวมันทำนะ
อ่าที่นี่ทำเขาแพงไหมครับ
เนื้อไม่เนื้อเอามาทำเอง
ทำเองเลย
ซื้อทางเน็ตอะ
ยาวสดค่ะ
ลูกสาวอ่านั่นแหละ
อ๋อ
ยาทาเขาอะ
มันมันไม่ออกเหรอครับเวลาทา
ก็นั่นน่ะเอาว่าแต่เวลานั้นเอากระดาษทราย กระดาษทรายถู
ทรายแล้วก็ แล้วก็เอาป้ายเหรอ
จ้ะ แล้วแต่เราต้องห่างแม่มันนะ
อืม
แต่
อ๋อ
สักพักนะให้มันแห้งอ่ะ
อ๋อครับ
นั่นน่ะมัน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 นั่นน่ะอีแดงนั่นน่ะ
ยายาศูนย์เขา
จ้ะ แล้วเขาขอซื้อน่ะสองหมื่นกว่าฉันไม่ปล่อย เราจะไว้ทำแม่มันหน่อยตัวน้อยตัวเห็นไหมน่ะ
อืม ครับครับ
นั่นไม่มีเขาน่ะ
แดงสวย
จ้ะ
ตอนนี้มีตัวผู้อีกตัวหนึ่งตรงนู้น
ตัวผู้นี่นี่ตัวผู้หันตูดนี่แล้วก็ นู่นตัวนู่นนู่นนู่นลูกลูกอีลูกลูกอีโลนนั่นน่ะไม่มีเขาน่ะ
ครับ อืม
เป็นธรรมชาติไม่มีเขา
มันเป็นใช้วิธีทับ ใช่ไหมครับ
จะไม่รู้ว่ามันไม่มีเขาเองอ่ะไอ้นี่มันก็มีเขาอ่ะแล้วลูกเกิดมาไม่มีเขา
อ๋อ
อืม
นั่นน่ะเอาเอาวัตเลียนไถหาเขาไม่เจอ
ครับ
<laughs> มันเชื่องนะ
ก็คือที่นี่ไม่ได้ผสมหลอดนะครับหรือว่าผสมตัวอย่างเดียว
ไม่ใช่ ผสมตัวหมดเลยเนี่ยพ่อมีอุตส่าห์ซื้อพ่อ
อ๋อตัวนี้
ซื้อพ่อมา พ่อซื้อมาได้ปียังทับไม่ได้นะ
ครับ
โตมาอยู่ได้สาสองปีกว่าก็ถึงทับได้เขามาทับไปหลายตัวแล้วเนี่ยเขาเอางัวมา
อืม
อ๋อมาทับ
อ๋อ
จ้า
เอง
ฉันไม่เอาขึ้นรถ
แล้วคิด คิดราคาเท่าไหร่ครับ
ก็ทิ้งเอาแค่ห้าร้อย
อ๋อห้าร้อย
อืม
จ้า
แต่มันแดงสวยเนาะ
แดงขามเปียกอ่ะ เชื่องนะ
ใช่แดงเชื่อง
อ๋อ
เดี๋ยวหางตกดินเลยเขาชอบกันทั้งนั้นเลยเขาเห็นเขาชอบ
เออ ใช่ครับใช่ใช่
ตัวนี้ไม่ใช่ลูกเขา
ลูกมันนี่ไม่ใช่ติดท้องมา
อ๋อที่เขา
ติดท้องแม่มันมาแต่ไอตัวโน้นใช่น่ะเรียกมายอมมาแล้วเออกำลังจะแทะหญ้า
หางใหญ่แล้วเนาะ
อืม จะดูเนื้อหนังขาขาแข้งเขาใหญ่เนาะ
จ้ะ อันนี้มันแบบเป็นประมาณน่ะ
ครับ
ประมาณแต่มันติดแม่มัน
ดู ดูเนื้อหนังเขา
จ้ะ
ทรงเขามันดูใหญ่เนาะ
อันนี้อันนี้มันไอ้โบ๊ทอ่ะ
อ่าเขาโบส
อืม
จ้ะ เขาชอบกันนี่นี่เนี่ยเขาก็ขอซื้อยังไม่ขาย จะไว้ทำแม่มัน
อืม
สะสมทำแม่เนาะ
ทำแม่พันธุ์
อืมโอ้ยฉันขายไปต้องเจ็ดแม่แปดแม่แล้วมั้งลูกติดทั้งนั้นแดงหมดนะลูกไอ้นี่งั้นเลยเนี่ย
อ๋อ
ครับโอ้พ่อพันธุ์เขาดีด้วย
โอ้
จ้ะ
เนาะ
ฉันเขาขายไปเขาไปเลี้ยงบ่อถ้ำมันนะ
แดงมะขามเลยละ
แดงหมดเลย นั่นไอ้ไอ้ตัวแดงไอ้มะขามน่ะมันติดแม่มันมาแม่มันแดง
อืม
ซื้อมาตอนนั้นแม่งก็ติดทองมาสี่หมื่น
อ๋อมาติดมาเอง
เขาทับไปที่นู่นเขาทับหลอด เขาใส่หลอด
เริ่ม
แล้ว
เริ่มแรกนี่ซื้อมาแค่ กี่แม่นะ
ตอนแรกก็ซื้อทีละแม่สองแม่เราไม่ค่อยมีตังค์อะเนาะ
จ้ะ
ก็ตอนนี้ขายแม่ไปหมดแล้วนี่เหลือลูก
คุณป้าผมถามหน่อย ครั้งแรกที่ซื้อมาใช้เงินทุนเท่าไหร่วันนั้น จำได้ไหม
ก็ มันซื้อมาทีละตัวสองตัวมันไม่ได้ซื้อเยอะ
ตอนนั้นราคาไม่แพงเลยเนาะ
แล้วมันไม่แพงอ่ะตัวห้าหมื่นหกหมื่นอ่ะแม่แม่ลูกนะ
อ๋อ ครับ
แม่ลูกนะหกหมื่นเจ็ดหมื่นห้าโอ้โหตอนนั้นฉันขายไปยังสวยเลยแม่มัน
อืม
ไอ้มันเป็นแบบ แบบประมาณเล่อะนะ
ครับ
ขายไปทองไปเดี๋ยวนี้ออกแล้วเนี่ยรุ่นเดียวไอ้ตัวน้อยน่ะ
อืม
ห้าหมื่น ขายไปบ่อถ้ำเนี่ย อันนี้อันนี้มันก็เหมือนเรามีกำไรแล้วไง
แต่นี่คือกำไรทั้งหมด
อันนี้
สุดยอดเลยเนาะ
โอ้ไม่มีอะไรเลยแต่ลูกเออมาอยู่นี่ตั้งแต่ลูกอนุบาลสองเดี๋ยวนี้ยี่สิบสองแล้ว
โครงสร้างเขาใหญ่ ครับ อืม
ยี่สิบสองแล้วนะ เรียนจบแล้ว
กระเพาะกระเพาะนี่แหละ
จบปว จ้ะเรียนจบแล้วแค่ปวส
อืมกระเพาะเลี้ยงวัวนี่แหละเนาะ
แล้วซื้อที่
อืม
เลี้ยงวัวซื้อที่ตรงโน้นน่ะแต่แรกมันหกงานเนาะหกงานกว่า
มีที่อีก สุดยอด
เขาขอซื้อล้านห้าฉันไม่ขายตอนนี้เขาขายกันงานละ
อืม
สองงานก็ล้านหนึ่งแล้ว ขายตรงกิจเจริญเห็นปะ
อืม อ่าอ่า
ตรงไก่หมุนน่ะ
ครับอ่าเห็นเห็นเห็นเมื่อกี้ผ่านมาอยู่
อันเนี้ย แต่ว่าจะปลูกบ้านยังไม่ได้ปลูกว่าจะปลูก
อืมตัวนี้ก็ที่ตัวเองมั้งครับ
ปีนี้ อันนี้ที่เขาเช่าเขา
ที่เท่าแก่
เช่าเขาอ๋อ
อันนี้ที่ตะแก
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้เราก็ได้กินเงินไม่ใช่ว่านั่นหรอกน้องค่ากับข้าวที่ไอ้เงินเดือนนะ
อันนู้นถ้ากับข้าวอันนี้ของจริง
จ้ะ อันนี้ก็เก็บบอกว่าจะปลูกบ้านด้วยเนาะ
<laughs>
บ้านมันน้ำท่วมเห็นไหมเล่าหลังเดียวนะตรงนั้นนะ
อืม
ซื้อบ้านเขาไว้ซื้อพร้อมที่ มันกินหญ้าดีนะ
แล้วโรคภัยมีอะไรบ้างไหมครับเลี้ยงวัวเนี่ย
มันก็ถ้ามีเราก็ต้องฉีดยา
อืมดูแลยังไงเอ่ย
จะดูแลก็ถ้ามันเป็นไข้ไข้อย่างสามวันเราก็มียา
ครับ
ฉีด ฉีดเองสองคนผัวเมียนี่แหละจะจับกันนี่แหละ
อืมฉีดเองด้วย อืม
ผูกคอโดนมัดฉีด
ตอนนี้ลำปีมาถึงไหมครับ
ถึงสิ
ถึงด้วย
ถึงฉีดหมดแล้วเนี่ย
อ๋อมีเป็นไหมครับมีข้อ
มีที่เป็นของตะแก่มีแต่นี่มันติดของเราสิ ทั้งทั้งทั้งหายหมดแล้ว
เสียหายอะไรไหมครับ อืมไม่ตายเนาะ
ทั้ง ไม่ตายไม่ตาย
รักษาทัน
จ้ะ มันเป็นตุ่มมันเป็นมันขึ้นมาไง
ครับ
นี่เพิ่งเขาออกกันเนี่ยตรงที่ไว้ในคอกนะมันในนั่นไอ้ไอ้เหลือบอะ เหลือบมันทีมันจะโปหมดเลยนะ
มันเลือกมาเป็นอืม
อันนี้
อืม
ตอนนี้ฉันก็ ฉีดยาฉีดยามันก็ไม่ลามนะพวกเนี้ยเขาฉีดยาเนี่ยแฟนเขารู้ว่าเป็นนะทำไมจะเป็นตุ่มใหญ่ๆเลยฉีดเนี่ยทั้งนั้นเลยนะแต่ตัวท้องฉีดไม่ได้นะ
อืม อืมครับ
ตัวท้องฉีดไม่ได้
ตอนนั้นก็ สีขาวเทาบดสีขาวๆนั่นก็บามันใช่ไหมครับ
นั่นแหละบดบดอ่ะ อ่าแหละมันติดประมาณด้วยนะแต่นี่อีนั่นก็ประมาณเนี่ยนะสีขาวเนี่ยแล้วก็ไอ้ตัวนั้นก็ประมาณเหมือนกันโบด
อืม อืม
นะคู่กับตัวผู้แดงเนี่ยนะ
ย่นดีจัง
รู้ไหมตัวนี้ซื้อเท่าไหร่เนี่ย
อืม
หกหมื่นสาม
โอ
อื้ ม
สองตัวแสนกว่า
เขาออกลูกยัง
นี่ไงลูกเขาอะ
โอ้
แล้วก็ลูกเขาโน่นน่ะไหนป่ะ
ใหญ่กว่า ลูกคือใหญ่กว่า
นี่ลูกแล้วก็ไอตัวเดินตามตูดน่ะลูกนั่นน่ะนั่นน่ะที่ไม่แดงแป๊ดน่ะนะ
อืม
แม่มันขาวเนาะ
โน
ถ้าแม่แดงลูกจะแดง
อ๋อ
ถ้าแม่แดงลูกจะแดงหมด
แต่ไอตัวนั้นก็ยังไม่
แต่เวลาอีนุ่นอีอีนุ่นลูกขาวลูกแม่ขาวลูกไม้แดงแป๊ดเลยนะนั่นน่ะตะกอน่ะ
ขาว
นู่นไงนู่นนะป่ะพ่อพ่อ
มาก
อ่า
พันธุ์อยู่นู่น
อุ้ยอุ้ย
พ่อพันธุ์อยู่นู่น <laughs> ได้พ่อมัน
จ้า พ่อมัน จ้าได้พ่อ
ได้พ่อมัน
แต่นี่มันไอไอไอตัวผู้น้อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอลูกแม่แม่มันโล้นน่ะนะเดินไม่โน่นน่ะ มันก็มันจะไม่ค่อยแดงเท่าไหร่
ครับ
ไอ้นู่นมันแม่มันแดงนะ
อืม
มันถึงแดงแม่มันในตัวแดงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดินเนี่ย
อืม
อืม
ออกแทบไม่ได้หน้าต้องช่วยกันดึง
นะ
เนี่ยแม่มันใหญ่ไง
โอ้
มันเป็นงัวสาว
โอ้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 
สบายจะขึ้นมา
มาแล้วมาแล้วกินน้ำกิน
ติดลมติดลม
เขาดุไหม
น้ำ ไอ้ตัวไม่ดุ
ไม่ดุอืม
จ้ะ แต่คนแปลกหน้าไม่รู้แต่ก็เจ้าของไม่ดุ
อืม แต่ก็ดูแบบ
จ้ะ
มีความสุขมากเนาะมันมีหญ้ามีอะไร
เนี่ยก็ปล่อยทางโน้นมั่งทางนี้มั่งวันน่ะปล่อยโน้นสองวันสามวัน
ครับ แล้วพวกฟางพวกอะไรมีในคอกไหมครับ
ฟางมีซื้อมันน่ะ
อ๋อ
ซื้อ ร้อยละสามพัน
ปีหนึ่งปีหนึ่งหมดเยอะไหมครับฟาง
โอ้ปีแล้วหมดเป็นหมื่น ก็มันไม่มีหญ้าเลย
ครับ
เช่าแต่ทางนี้อย่างเดียว
อืม
อีกหน่อยแดงหมดเอาไม้ทิ้งแดงพอตารางเบ่งปุ๊บเราก็ดึง ถ้ามันไม่เบ่งก็ดึงไม่ได้นะ ดึงไม่ได้
ลูกไหล
มันดึงไม่ได้เดี๋ยวมันไม่นั่นก็มันมันไม่เบ่งอ่ะมันต้องให้มันเบ่ง
มีปัญหา
เบ่งแล้วก็ค่อยดึง
มีปัญหาเกี่ยวกับตอนคลอดไหมครับวัวที่เนี่ย
ไม่มีไม่มี
แบบดึงยากหรือหัวผิดท่าออกผิดท่าอย่างนี้มีเนาะ
ไม่มีไม่มีเลย ไม่มี
ก็แค่ครับ ครับแค่นั้นเอง
ค่อยๆถ้าถ้าเออถ้ามันจะออกอะเราถ้าเราจูงมันมา
ครับ
ถ้ามันจะออกนะเราก็เอามาผูกไว้ถ้ามันจะออกเราก็ มันออกแล้วเราช่วยมันดึงไอ้ตัวไหนออกง่ายไม่ต้องดึง
อืม
อืม
แต่อีโลนที่ต้องจับกินนมนมมันใหญ่
<laughs>
อ๋อไม่เข้าต้องเข้าจับช่วยให้เข้าเต้า
โอ้โหต้องช่วยกว่าจะกินได้เที่ยงคืนตีหนึ่ง
<chuckles>
มันก็ยากเหมือนกันเนี่ย
อืม
แต่ก็เลี้ยงมันเราก็มี ชอบเลี้ยงอ่ะ
แล้วเรื่องถ่ายพยาธิล่ะครับได้ถ่ายไหมครับ
ถ่ายพยาธิก็ยาพยาธิ
อืม
ยาพยาธิฉีด
ที่นี่ถ่ายยังไงเอ่ย
ฉีด
ฉีดเหมือนกัน
จ้ะ
มีกี่วงรอบวงรอบต่อเดือนยังไงครับ
ก็ จะไม่ไม่ไม่ปีนึงเขาออกลูกแล้วถึงจะฉีด
อ๋อครับ
ถ้าไม่ออกลูกฉีดไม่ได้เดี๋ยวแย่ วัวไม่ได้ถ้าท้องแล้วห้ามฉีด
อืม ห้ามฉีดเลย
จ้ะ
ทำไมถึงห้ามฉีด
ก็มันจะมันแทงดิ
มันขืนเนาะ
จ้ะ
เวลาฉีดมันจะขืนเรา
เราถ้าพูดถึงนะถ้าเนี่ยเนี่ยฉีดไปแล้วเนี่ยฉีดตอนก่อนท้องอ่ะ
ครับ
ออกลูกปั๊บได้สามสองสามเดือนก็ฉีด
อืม
ทีนี้เราให้งัวอ้วนไง
อ๋อ
นี่นี่เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เป็นสัตว์
ตัวตัวขาว
จ้ะเนี่ย แล้วอีกตัวงท้องไปแล้วอีกตัวหนึ่งรุ่นรุ่นรุ่นอีเล่น่ะเล่โน้นน่ะน่ะคู่ไก่แดงอีแดงนั่นน่ะ
โครงสร้างเขาใหญ่มากเลย ครับ
ท้องแล้วน่ะ
ท้องหลาย
อืม
งวน
ตัวนะหลายแม่
ท้องสาม สามแม่แล้ว
อืม
ที่จริงมันจะต้องท้องแล้วเนี่ยลูกมันโตมาแล้วมันก็ยังไม่เป็นสัตว์อ่ะ
อืม
อีอี ไอ้โบ๊ทนั่น ก็ว่าจะใส่ อยากจะใส่ไอ้นั่นน่ะอะไรซีวายสักกี่ตวงเอาไว้ทับพ่อ
อ๋อครับ
อ๋อ
อยากได้ซีวายไง
ที่นี่มีหมอผสมไหมคะ
มันก็มีแต่มันจะแท้หรือเปล่าเราไม่รู้ก็แพงนะเขาบอกแต่หมอ หมอที่บางมะค่า เขาเอาพันห้า
อ๋อต่อครั้งหรือ
ครั้งละ
จ้ะ
ว่ายังไงครับ
ครั้งหนึ่งแต่ถ้าไม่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 ติดเขาก็ทำให้เราอีกเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
อ๋อครับ
แต่หมอรุ่นเขาก็มีนะ เขาบอกอะ แต่ของเอสหกรณ์เขาก็มี
อ๋อจะมีสหกรณ์เลยไปเนี่ยเหรอคะ
สหกรณ์ก็มี
อ๋อ
มีลูกของตาปานเขาทำงานสหกรณ์อยู่ ก็ขอเบอร์เขาไว้เหมือนกันเนี่ยแต่แฟนไว้ไหนไม่รู้
<chuckles>
ไปอยู่ที่เขาเนี่ย
แต่ตลาดวัวเขาก็มาหาเราถึงที่เลยเนาะ
เขาก็มาแต่ก็อยากได้อะถ้าเราบอกนะแต่ยังไม่อยากขายปล่อยมันก่อน
อืม
อันนี้ไว้ทำ
จ้ะ
กัน
แต่ถ้าให้มันไอ้นั่นน่ะถ้าถ้าพูดถึงจะขายจริงอะไอ้แดงแดงแดงนะมันก็ขายแพงนะแดงก็ชอบงัวแดงกัน
อืม
เนี่ยแดงกันน่ะ แดงมีหลายตัวนะ มันก็แดงนุ่งก็แดงตัวนี้ตัวเมียตัวเมียไม่ขาย
อืม
ไอ้นี่ไอ้นี่ว่าปล่อยพ่องัวห้าหมื่นนั่นน่ะ
อย่างสีแดงกับสีขาวเลี้ยงยากต่างกันไหมคะ
ไม่ต่างอะถ้าเลี้ยงเหมือนกันหมด
มันต่างที่ราคาเนาะ
ต่างราคา
<laughs>
ราคาแพงกว่ากัน
อืมแล้วที่นี่ไอ้มีตลาดซื้อขายวัวไหมครับ
ก็บางสุดนะวันอังคารหรือวันอะไรไม่รู้เนี่ย
ปางสุด
จ้ะ
อ๋อก็เอาวัวไปขาย
เขามีงัวก็มีมีพ่อค้าไป
ไกลไหมครับจากที่นี่
ก็สิบกว่าโลแล้วมั้ง
อ๋อก็ไม่ไกล
มันก็เคยไปกันบางสุดแต่ก่อนก็ทำงานกันนะ ไปเดี๋ยวเจ็ดร้อยไร่ไปหมดเดี๋ยวนี้ไม่ไปแล้วแก่แล้วเลี้ยงงัว
อืม ใช่ไหมครับแค่บอกประกาศขายเขาก็มาเนาะ
จ้ะ ไปบอกเขาเขาก็มา
อืม
แต่ก็เนี่ยทีแรกโอ้โหถ้าปล่อยไว้นะสิบกว่าแม่ นี่มันก็ต้องกี่แม่แล้วเนี่ย
อืม
เยอะเลยเนาะ
เกือบสิบแม่แล้วมั้งเนี่ย ฉันปล่อยขายไปตั้งเจ็ดแม่แปดแม่นะ
ขายหมดนี่รวยแล้วนะ
ขายหมดนี่เขาบอกว่าเป็นล้านมันก็ได้แล้วแต่ยังไม่ขาย
<laughs> เอางี้ ฝากถึงคนใหม่หน่อยสมมุติว่ามีคนอยากจะเลี้ยงวัวเนี่ย
คนที่อยากเลี้ยง
เราจะต้อง ทำยังไงบ้างหรือว่าเราจะต้องอดทนยังไงบ้าง
โอ้อย่างเลี้ยงไงนะ
ครับ
เราต้องพูดถึงว่าอย่างป้าป้าก็เลี้ยงป้าชอบอะอย่างคนอื่นเราไม่รู้
อืม เอาความชอบมาก่อน
อ่าคนชอบอะแต่ว่าหมูหมาอะไรเนี่ยเลี้ยงหมดทุกอย่าง
อืม อ๋อ ชอบเลี้ยงอยู่แล้ว
จ้า โอ้โหเธอไก่เกยเนี่ยอดน้ำไม่ได้ฉันนะชอบ แต่คนเลี้ยงคนอื่นเราไม่รู้เนาะ
อ๋อ ครับ
เขาจะชอบหรือไม่ชอบแต่ฉันนี่งัวฉันไม่เคยอดน้ำ
อืม
น้ำนี่ต้องให้กินประจำงั้นมันก็ผอมสิ งัวถ้าน้ำมันไม่เอาไปไว้ที่อื่นต้องไว้ที่บ้านเดี๋ยวเย็นมันจะมาเต็มเลยนะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันกินเสร็จแล้วมันก็มา
ครับ
ถ้าพูดถึงว่าคนจะเลี้ยงแต่คนรักจริงนะ
ความชอบเป็นหลัก
อ่า
เงินมาทีหลัง
อ่าใช่
อืม
ปีแล้วเนี่ย
ครับ
ตัวนี้สามสี่ปี
สามสี่สามปีกว่าจะสี่ปีแล้วมั้ง
อ๋อคุณพ่อ
อืม
ก็ไม่ได้ได้งูได้
เขา
แต่แดงเขาสวยมากเลย
ลูกไว้สิบตัวแล้วอ่ะสิบกว่าแล้ว
แต่เขา แดงมะขามเลยอ่ะ
อ่า
อืม
สวยจัด
วัวเนี่ยวัวที่ เขาใช้ แฟนไปซื้อมา
สวยมากพี่หลังเลย
ใครเห็นก็ว่าสวย
นี่นะ อืม แดงมากเลยนะเราอ่ะ
เขาเชื่องนะ
นะ แดงมากเลย ชื่ออะไรอะเราอ่ะ หืม กินเก่งด้วย กินเก่งนะเราอ่ะ ครับคุณป้า เขามีชื่อไหมเนี่ย
ชื่อชื่อทอง
ทอง เอาชื่อทองนะเนี่ย
ชื่อทอง
ทอง ชื่อทองของเราอ่ะ นะ ชื่อทองให้เราอ่ะ <laughs> ชื่อทองให้เราเอ๊ะน่ารักดี
สวยเนาะ
แต่ตัวนี้สวยเนาะ เจ้าทองเนี่ย
ครับ มันเป็นไอ้นั่นไงเป็นไอ้
อันนี้
มัน มันกี่ F แล้วครับเนี่ย เอฟ ห้าหรือยังหรือว่ายังไง มีใบเขาไหมเนี่ย
ใบไม่มีอะเขาไม่ได้ให้มา
อ๋อ
ใบอยู่ที่เจ้าของ
แต่มันสวยด้วยตัว
มันสวยมาก
มันมันมันก็ลูกศูนย์นั่นน่ะ
อ๋อมาจาก
พ่อพ่อมัน
อืม
ศูนย์
พ่อมันอ่ะ
อ๋อ
คือมาใกล้ๆมันก็ได้มัน
อืม
มันเป็นไอ้นี่ไงพันธุ์ดิสดี้อ่ะ
ไม่นั่นละ
แต่ของหนูอ่ะ ที่บ้านที่
ของ
เป็นพวก
นั่นนั่น
นู่นนะนู่นนะ
ไม่นั่นไม่นั่น
อืม ทองเลย สวยมากเลย
เนี่ยดูเนี่ยมันกัดมันเนี่ยตอนนั้นตีเนี่ยเหลือบ
อืม อ๋อเหลือบ
จ้ะ
วิธีจัดการเหลือบยังไงครับ
ก็บุก
ที่เนี่ย
มันก็เอาเข้าไปในคอกแต่บางทีเขาก็ไม่ได้ทำอะไรมันนะก็
อืม
ก็ตีมันนะมันตายไก่ก็กินเต็มหมด
อ๋อครับ
ฟัง
อืม เจ้าทองเอ้ย
แต่มันอยู่กับเจ้าของนะมันกินหญ้าในตุ่มได้มาอยู่กับเรามันบี้หมด
<laughs>
มันนี่ตีกันได้เลย ก็จะปล่อยเนี่ย
เนี่ยลูกมัน ลูกมันแดงลูกมันนั่นน่ะลูกไอ้ตัว
อืม
หรือจะเอาตัวโน้นฉันละน่ะ มันก็แดงนะแดงรับเปียกนะ
อืม
เนี่ยเนี่ยเอาโดดเนี่ย
ดูดิ
นั่นทุกคนโดดนะพี่สาว
มาแล้ว
ใช่เลยนะ
ทั้งทั้งที่หญ้าก็เยอะนะ แต่ว่าตัดมาทีไรก็มาอย่างเงี้ยที่ข้อก็เหมือนกัน <laughs> ไอ้
อ่า ตาตาตอนจะมาเลย ตะเวียงไม่กิน
หญ้าก็มีให้เล็มไม่เล็มนะแต่เวลามีรถเข็นมาใกล้ๆอะมาแล้วไม่รู้มาจากไหน
อ่า ตะเวียงจะมาแล้ว
สวยมาก
อืม
เนี่ย
นู่น
แต่นี่เนี่ยเนี่ยแม่มันขายไปแล้วเนี่ย
ครับ
เนี่ย
ทองอะนะ
แม่แม่มันแดงมั้ย
อืม
อ๋อตัวนั้นติด
เนี่ยแม่มันเนี่ย
แม่มันขาวมันลูก
เล่อะ
เนี่ยแม่มันขาว
แดงมั้ย
อ๋ออ๋อ
ลูกแดง
โอ้
ข้อมันน้ำเชื้อมันดี
อ่าพ่อ
เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็ป้อยเนี่ย
โฉโฉม
อืม
ไหนตัวไหนห้าหมื่นเดี๋ยวเผื่อมีคนสนใจด้วย
เนี่ย เนี่ย
ตัวนี้แหละครับห้าหมื่น
ไอ้
มันทับหัวได้นะ
ตัวผู้กี่กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ทำหัวได้แล้วเนี่ย
สองปีเลยอ่ะสองปีกว่าเลย
สองปีกว่าแล้วใช่ไหมทับได้แล้ว
ทำได้แล้วเนี่ย
ทำไมละ
เนี่ยขายไปเจ๊ตัว
ครับครับเดี๋ยวผมถ่ายให้
ขายจะชอบ
มันยังมีที่ตีมันใหญ่สูงใหญ่สูงหัวต่อไป
อืม ดู
โอ้ใหญ่กว่าไอ้โน่นเยอะ
แดง แดงไม่มีที่ตีเลยนะ
อ่า
นี่นี่นี่ลูกอีโรน
อืม
ไอ้นั่นมันกัดมันนะน่าเห็นไหมนะเขาจะไปฉีดยามันเจ็บเต็มเลยแล้ว
ตอนซื้อต้องหกหมื่นนะอีกตัวน่ะ
อ๋อครับ
หมื่นกว่า
ตัวเดียวน่ะ ล้นน่ะ
ตัวนี้มัน บาร์มันสูงแล้วมั้งครับเนี่ย
ห้าสูง
เพราะว่าดูจากลักษณะเขาแล้ว
เก้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
ดูจากคอดูจากหนังอะไรเขามันจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ
เนี่ยลูกมันเนี่ย
ลูกมันเนี่ยแล้วลูกมันน่ะสามตัว
ลูกมันนี่หนึ่งตัว
นี่
สองตัวน่ะ
อืม
ลูกโคตรย่น
ใช่ครับใช่
ลูกตัวนึงน่ะ
เนี่ยลูกมันน่ะ
ตัวน่ะพ่อมันมันไม่ไม่แดงก็ตัวน่ะ
เนี่ย
อืม
ก็พอ
มันติดท้องมา
เราไม่ได้ทำเขาแต่ตอนนั้นช่วงนั้นฝนมันตกเยอะ ไอ้นี่ไม่ต้องทำเลยเนี่ยเอาไอ้นั่นไถ
เขาไม่มีเขาไม่มี
ธรรมชาติ
ไม่มี
อืมใช่ครับ
เอาลูกสาวแบตเตอเลี่ยนไถแม่ไม่มีเขา
ไม่มี
นี่มีตัว
นี่ก็ไม่มีเนี่ยตัวน้อย
ใช่ครับ มีแค่ตัวหนึ่ง
นี่แล้วก็ตัวโน้น
ดีนะ
ครับ
แล้วก็ตัวเล็กตัวน้อยตัวน้อย
บาร์มันเลือดสูงมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
ตัวน้อย
โอ้หนูชอบตัวนี้
ตัวนี้ปล่อยห้าหมื่น
ครับ
ห้าหมื่น
ตัวนี้ตั้งใจจะปล่อยเท่าไหร่หนู
ห้าหมื่น
เอาให้บ่อย
แอบจีบไว้ก่อน
<laughs>
นี่หนูหนูถูกใจตัวไหนหนูบอกก่อน
นี่ตัวเด็กๆตัวเด็กๆนี่ลูกไหนเนี่ย
ตัวนี้กับตัวนี้
นั่น
ตัวเนี้ย
อืม
สวยอ่ะ
มันสวยเนี่ยเอาพ่อมันอะ
เชื่อง
เชื่องนะเนี่ย
ไม่
แล้วก็ไอ้นู่นก็เชื่องเนี่ยอี
อืม
โอ้พอมันเลือดสูงเครื่องเนาะ
อ่า
อ่า
ใช่เลือดสูงจะ
เนี่ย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 พี่เนี่ย
เลือดสูงจะ
นี่
อันนี้
พี่
นี่นี่
อันนี้พี่เขาพี่เขา
พี่มันสีหมอก พี่สีหมอก
อืม
นี่นี่ท้องดีนี่ก็เชื่องเนี่ย
อ๋อนี่ท้องดี
นี่นี่พี่มันเนี่ยเนี่ยแล้วน้องมันน่ะ น้องน้องไอ้ตัวนี้
ชอบตัวนี้ น่ารัก
เขาก็ไม่มีเขามันก็สวย หัวแต่ไอ้นู่นไม่ได้ทำเขาซะ เพราะมัน
แต่ตัวนี้ก็ใหญ่นะ
อายาทาเขาก็
ใหญ่ นาง ก็โน่นโน่น ดูจะเห็นซะก่อน
ให้ลูกแดงนี้อย่างเงี้ย
เห็นไหมลูกมันแดงเห็นไหม
ใช่แดงหมดเลยเนาะ
นี่นี่ทำเขาลูกสาวมันทำ
อายาท้าเฉยอ่ะ
เอายาถ่ายเฉย
นะขุนเขา
เอาเอาไอ้นั่นขัดแล้วก็
เขา เขาให้เลย
ไปแล้วหญ้าหมดไปแล้ว
ลูกลูกตรงหัวเจ็ดตัวแล้วอ่ะ เจ็ดตัวลูก
มีลูกเจ็ดตัว
โอ้ยมีถึงยี่สิบตัวนู่น
ธรรมดาลูกยี่สิบกว่านู่นถ้าเลี้ยงดีถ้ามันไม่ไม่ทำมันนะนะ
อืม
ผสมเทียมมาเสียเลย
เราไม่ต้องผสมเทียม
อืม
หาพ่องัวเหอะ ไม่ใช่ว่านั่นรักงัวสวย
อันนี้จากประสบการณ์
ผมต้องเสียไปตัวเลย
อืม
แดงอย่างนั้นเลยนะนะนะตัวเมีย
เสียไปเลยไม่มีพ่อ
อืม
อย่างสวยเลยโอ้โห
ไม่ได้
ผสมเทียมก็ไม่ติด
ผสมไม่ติด
เลือดร้อยเลยละเห็นละ
ครับ
ได้ลูกตัวเดียว
เลือดร้อยอ่ะ
ได้ลูกตัวเดียวแดงอย่างนี้เนี่ยเนี่ยแดงปัดเลย
สีนั่นเลยนะ แดงนั่นเลยนะเรียบร้อยอ่ะ
อืม
แล้วเชื่องด้วยตบ
เสียเลย
ตบไอ้เหลือบ
แนะนำให้มีพ่อพันธุ์คุมฝูงดีกว่าเนาะ
ตอนนั้นเราไม่มี
เตรียมมา
ตอนนั้นผสมเทียมเอางู
อืม
ซื้อนางมาเนี่ยนางเล็กๆอ่ะอย่างนั้นน่ะ
นี่คือประสบการณ์จากคนเลี้ยงนะ
ประสบการณ์ใช่
เอาเอางัวงัวพวกแกตัวแก่ออกมาตัวไหนไม่ทับก็เอามาผูกไว้ก่อน
ใช่ อ๋อ
อืม
เราไปเอามาทีละตัวแล้วมันไม่มีตะพายอ่ะต้องเอาใส่ เอาเชือกผูก
อ่าครับ
เอาพวน
มันดึงยากไม่คน
ดึงยาก
ไม่ค่อยในคอเลย
แล้วเราก็ต้องเอาเชือกยาวๆสั้นก็ไม่ได้
อืม
อืมมันอย่างนี้ งัว
เรียกยาท่านแล้ววิ่งหนีหายไปเลยซวยอีก
เนี่ยมันออกลูก ลูกมันใหญ่จัดเนี่ยมันไม่ค่อยฟื้นเลย
อืม
ลูก
ฉีดยาบำรุงก็ฉีดเนี่ย
เป็นลูกของตัวนี้
พยาธิก็ฉีด จ้ะ
เขาใหญ่
ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ใช่ลูกตัวนี้ นี่ติดท้องมาเนี่ยในตัวนั้นโน่นลูกมันโน่นโน่นโน่น
อ๋อ
นั่นมันลูกลูก
ตัวเมียนั่น
แต่ว่าต้องช่วยออก
ศูนย์นั่นน่ะ นั่นลูกศูนย์
อันนี้มันลูกศูนย์น่ะ
นี่ไม่ใช่นี่ลูกนี่
นี่ลูกไอ้นี่ลูกไอ้นี่ตัวเมีย
ตัวเมียนะ
มือแล้วสวยชอบถึงมากเลย
แต่มันดีมันอยู่ตัวเดียวได้เวลาเราปล่อยตัวเขามันมันไม่ดิ้น
อืม อ๋อเวลาจะทับค่อยเอามา
จ้ะ
ฝึก
เวลาทับแล้วก็ดึงตัวเมียมา
ปล่อยก็ปลูกไม่ดีหรอก
ปล่อยก็ฝูงมันผอม
เดี๋ยวก็ผอม งัว
อ๋อ
งัวหมวดเหล็กผอมมาเลยนะ
อืม
ซื้อไปเก้าหมื่น
ผอม
เพราะเล็กเล็กเล็กแค่นี้ไง
เก้าหมื่นนะ แต่ไม่ใช่
ครับ
ต่อไปเนี้ยเดี๋ยวนี้เล็กนวล
สีแดงนะเก้าหมื่นน่ะ
อ๋อ
นวลอย่างตัวนั้นอ่ะ เออ
อืม
อ๋อถ้าตัวผู้ปล่อยเข้าฝูงจะผอม
เออนวลอย่างเงี้ย
จ้าเนี่ยฉันไม่เคยปล่อยเลย
ผอม มันไม่ค่อยกินหญ้ามันกลัวตัวเมียนะ
มันไม่กินมันกวนตัวเมียสิ
อ๋อ
รวมไม่รวมไม่ดีกลางคืนต้องแยกแต่เราเราปล่อยจริงกลางคืนต้องแยก
อันนี้เป็นประสบการณ์จากคนเลี้ยงเลยนะ
อืม
นั่นน่ะเขาซื้อไปเก้าหมื่นน่ะ
ครับ
อ๋อ
ทีนั้นแหละมันไม่แดงอย่างงี้
อืม
อ๋อ
เขาบอก
แล้วเล็กก็นี่อีกเนี่ย
ตัวนี้ยังแดงกว่าเนาะ
เดี๋ยวนี้เล็กก็นี่อีก
ตัวนี้ยังแดงกว่าอีก
อ่า
ตอนแรกไม่มีแดงแล้วเนี่ยเอาไปมันเนี่ย
แรกมีขาวอย่างนั้นน่ะ
ขาวงั้นขายหมดแล้วก็
คุณป้า ผมถามหน่อย สมมุติว่ามีคนเขาจะ ซื้อเนี่ย เขาจะมาโทรมาหาหรือมาติดต่อเนี่ย มาซื้อได้ไหม คุณกล้าปล่อยไหม
ได้เลยถ้ามาดู
มีเบอร์โทรไหม
มีแต่เบอร์โทรเดี๋ยวดูก่อนทำไม่ได้
อ่าครับเบอร์โทรไว้
กลัว
วัวไม่ได้อยู่ที่นี่เลี้ยงที่ศรีสะเกษ
คุณป้าศูนย์แปดสองหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งสามสามห้า
ปกติที่นี่
เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรไว้ใน
จ้ะ
ก็มีค่า
คลิปให้
จ้ะ
เดินทางอะไรเงี้ย
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม WasanNoy ด้วยครับ วันนี้ไปแล้วครับผม